ของที่ระลึกนะคะในช่วงเทศกาลนะคะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ อีกหนึ่งรูปแบบผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าค่ะ ในรูปแบบผ้าเช็ดมือนะคะน่ารักแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปใช้ประโยชน์นำไปใช้งานได้จริงด้วยนะ คุณลูกค้าจ๋านำไปติดไว้ตรงนะคะ ตู้เย็นนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปแขวนไว้นะ อยู่ตรงซิงค์ล้างมือก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขาซิงค์ล้างมือซิงค์ล้างจานได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้ารูปแบบนี้นำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยค่ะ สั่งซื้อ 10 ชิ้นวันนี้สั่งซื้อ 10 ผืนวันนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะได้ทั้งหมด 10 ชิ้น 10 ตัวแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋า500 บาทค่ะ 500 บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย หรือว่าคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคุณลูกค้าคะสั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไปจะนำไปมอบเป็นของที่ระลึกงานเกษียณของนะคะ ของชำร่วยงานแต่งหรือว่าจะทำนะคะเป็นของที่ระลึกงานอุปสมบทงานบุญอย่างเงี้ยคุณลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะคะ ข้อความตรงนี้เดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ พิมพ์ติดให้พิมพ์ให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ พิมพ์ข้อความติดให้สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าในรูปแบบของผ้าเช็ดมือคุณลูกค้าคะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่นะคะเชื่อมโยงนะคะลดนะคะโลกร้อนนะคะลดการใช้กระดาษทิชชู่คุณลูกค้าขายังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ที่จัดทำมาให้ในวันนี้ราคาชิ้นละ 50 บาท ราคาชิ้นละ 50 บาทค่ะ คุณลูกค้าติดต่อสั่งทำเนาะเป็นของที่ระลึกของชำร่วยงานช่วงงานเกษียณเนาะสั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไปนะคะ ก็ขอระยะเวลาการจัดทำนะคะ 1-2 สัปดาห์ค่ะ คุณลูกค้าขายยังไงก็วางแผนสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบรูปแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยเป็นงาน pattern ด้วยนะ เพราะว่านะคะตรงช่วงเห็นไหมคะตรงช่วงเสื้อกับตรงช่วงกระโปรงตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นงาน pattern ผ้าเป็นผืนนะผ้าเป็นผืนนะคะ แล้วก็นำไปตัดนะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆในรูปแบบของผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปใช้งานได้เลยขอบพระคุณมากๆเลย ราคาชิ้นละ 50 บาท ราคาชิ้นละ 50 บาท คุณลูกค้าจะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะซื้อนะคะนำไปใช้งานก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลย 10 ชิ้นวันนี้ 500 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มน่ารักแล้วก็พรีเมียมมากๆซักเครื่องได้เลยนะ เวลาเราใช้งานนะคะ สัก 2-3 วันเราก็ซักเครื่องเลยคุณลูกค้าคะก่อนนำมาใช้งานคุณลูกค้าก็รีดด้วยนะ ยิ่งรีดยิ่งนุ่มค่ะ เพราะว่านะคะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ซับน้ำดีและที่สำคัญมากไปกว่านั้นระบายอากาศดีมากๆด้วยนะคะ เหมาะมากๆนะคะ ที่จะนำไปใช้เป็นผ้าเช็ดมือคุณลูกค้าคะเป็นผ้าเช็ดมือนะคะ ผ้าติดไว้ตรงตู้เย็นเนาะเวลาเราจับนู่นนี่นั่นนะ คุณลูกค้าคะเราก็สามารถนะคะเช็ดมือได้เลยนะคะ ก็ลดการใช้กระดาษทิชชู่ลดโลกร้อนด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่าน